วันนี้เมนูอะไร ส้มตำครับ ซื้อมาจากท่าน้ำนนท์ชุด20 บาท ไม่รวมกุ้งนะ กุ้งนี่ซื้อลดราคามา น้ำตาล มีปลาร้า แล้วก็ในนี้ครับ มืดหน่อยนะ มีถั่ว มีพริก ครบเซตเลย มะเขือเทศนะจ๊ะ มะเขือเทศจ้า อยากกินแบบไหนใส่ไปแซ่ แต่ชอบกิน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยขาย จ้า ส้มตำเนี่ยถุงละ20เด็กน้อยขาย ที่ท่าน้ำนนท์จ้า ใส่ไปแหละ นี่เด็ก กลัวอะไร ใช่ไหม ยั่วๆจ้า ตำกุ้งสดปลาร้าล้วนๆกินปะกินป้า สวัสดีครับกับตามใจตัวเองนะ บายอะเอ <laughs> วันนี้เหรอ วันนี้ก็มาเลยครับ ส้มตำ เนี่ยครับ ใส่กุ้งสดด้วยนะ แล้วก็ไก่อบขมิ้น น่ากินไหมเหลืองเลยนะ แต่อยากให้ไอ้ที่ดำๆเนี่ยมันดำพวกเครื่องปรุง ก็จะมีอะไร มีขมิ้น มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วขาวเท่านั้น อย่างอื่นอะไรไม่ใส่เลย เอาแบบง่ายๆ สบายๆ แล้วก็นี่ครับส้มตำหัวส้มตำเลยนะ มีกุ้งเลยนะ หาว่าตกกระปรกเช็ดชู่นะ มาครับ อร่อยอร่อยนะ ตามเอง อร่อยโทษทีนะ นี่ก็ไม่ถนัด อย่าหาว่าตกมกนะ กุ้งสดกุ้งสดกุ้งสดสด ฮะ ฟินเวอร์ ส้มตำแล้วมากินไก่ดีกว่า ไก่อบขมิ้นอบขมิ้น ขมิ้นนี่ผมซื้อขมิ้นซองมา รู้ไหมไก่น่องเนี้ยเท่าไหร่ ไม่แพง นุ่มอ่ะ เนาะฉีกง่ายมาก อ่ะ โควิดไปไหนไม่ได้ จะออกไปซื้อข้าวได้นะ ส้มตำมื้อนี้เหรอ ผักนะ ไปซื้อท่าน้ำนนท์มาเป็นชุดชุดละ20 บาท ไปซื้อกุ้งมา กุ้งเนี่ยลดราคาที่บิ๊กซี37 บาท ที่เรา ถาดเนี่ยซื้อได้ปะ ราคา60 บาท เอาตีไปปะ60 บาท ปลาร้ามีติดครัวอยู่แล้ว มันไม่ได้เหนียวนะ ดู ฟินเวอร์อะ